นิทานเรื่องกระต่ายน้อยอยากเป็นนักบินอวกาศ กระต่ายน้อยชื่อทิมมี่ ฝันอยากเป็นนักบินอวกาศ เขาชอบมองดูดาวบนท้องฟ้าทุกคืน วันหนึ่ง ทิมมี่ตัดสินใจสร้างยานอวกาศจากกล่องกระดาษ เขารวบรวมเพื่อนๆมาช่วยกันตกแต่งยานอวกาศ เมื่อยานอวกาศเสร็จ ทิมมี่ก็เข้าไปนั่งและเริ่มนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 ออกเดินทาง เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังล่องลอยอยู่ในอวกาศจริงๆ เพื่อนๆหัวเราะและสนุกสนานไปด้วยกัน แม้ว่ายานอวกาศของทิมมี่จะไม่ได้พาเขาไปถึงดวงดาวจริงๆ แต่ทิมมี่ก็ได้เรียนรู้ว่า การมีความฝันและการทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆนั้นสำคัญที่สุด คติสอนใจ ความฝันเป็นสิ่งสวยงาม และการร่วมมือกับเพื่อนจะทำให้ความฝันเป็นจริงได้ นิทานเรื่อง คุณหมีขี้เซากับฤดูใบไม้ผลิ คุณหมีบรูโน่เป็นหมีขี้เซามาก เขาชอบนอนหลับตลอดฤดูหนาว เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง เพื่อนๆพยายามปลุกบรูโน่ให้ตื่น แต่เขาก็ยังคงหลับอยู่ กระรอกน้อยนำดอกไม้หอมๆมาให้ดม แต่บรูโน่ก็แค่ขยับตัวเล็กน้อยเท่านั้น นกน้อยร้องเพลงเสียงดังข้างหูบรูโน่ แต่เขาก็ยังคงหลับอยู่ ในที่สุด เพื่อนๆตัดสินใจนำน้ำผึ้งมาวางไว้ใกล้ๆจมูกของบรูโน่ กลิ่นหอมหวานของน้ำผึ้งทำให้บรูโน่ลืมตาขึ้นมาทันที เขายิ้มกว้างและขอบคุณเพื่อนๆที่ปลุกเขาให้ตื่น คติสอนใจ เพื่อนที่ดีจะคอยช่วยเหลือและนำความสุขมาให้เราเสมอ นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกผู้กล้าหาญ สุนัขจิ้งจอกชื่อเฟลิกซ์ เป็นจิ้งจอกที่ขี้กลัวมาก เขากลัวเสียงดัง กลัวที่มืด และกลัวการผจญภัย วันหนึ่ง เฟลิกซ์หลงทางในป่าลึก เขาเริ่มรู้สึกกลัวและไม่รู้จะทำอย่างไร ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เฟลิกซ์พบลูกนกที่ตกลงมาจากรัง เขาลังเล แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจปีนต้นไม้เพื่อช่วยลูกนก เฟลิกซ์ปีนขึ้นไปอย่างระมัดระวังจนถึงรังนก เขาวางลูกนกลงในรังอย่างปลอดภัย แม่นกร้องขอบคุณเฟลิกซ์อย่างมีความสุข เฟลิกซ์รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก คติสอนใจ ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่หมายถึงการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้จะกลัว นิทานเรื่อง กระรอกน้อยนักสะสมลูกโอ๊ก กระรอกน้อยชื่อซินดี้ชอบสะสมลูกโอ๊กมาก เธอมีลูกโอ๊กมากมายจนเต็มบ้าน วันหนึ่ง เพื่อนๆขอให้ซินดี้แบ่งลูกโอ๊กให้บ้าง เพราะพวกเขากำลังขาดแคลนอาหาร ซินดี้ลังเล เธอห่วงลูกโอ๊กของเธอมาก แต่เมื่อเห็นเพื่อนๆหิวโหย เธอก็ตัดสินใจแบ่งลูกโอ๊กให้เพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆขอบคุณซินดี้อย่างมาก พวกเขารู้สึกดีใจและซาบซึ้งใจในความมีน้ำใจของซินดี้ ซินดี้เองก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ คติสอนใจ การแบ่งปันให้ผู้อื่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข นิทานเรื่อง ลูกเป็ดขี้อายอยากเป็นนักร้อง ลูกเป็ดชื่อเดซี่เป็นเป็ดที่ขี้อายมาก เธอชอบร้องเพลงแต่ไม่กล้าแสดงให้ใครเห็น วันหนึ่ง มีการประกวดร้องเพลงในฟาร์ม เดซี่อยากเข้าร่วม แต่เธอกลัวมาก เพื่อนๆของเดซี่ให้กำลังใจเธอ พวกเขาบอกว่าเดซี่มีเสียงที่ไพเราะมาก และควรจะแสดงให้ทุกคนได้ฟัง ในที่สุด เดซี่ก็ตัดสินใจเข้าร่วมการประกวด เมื่อเดซี่ขึ้นไปบนเวที เธอรู้สึกประหม่ามาก แต่เมื่อเธอเริ่มร้องเพลง เธอก็ลืมความกลัวไปหมดสิ้น เสียงของเดซี่ไพเราะและสดใสทำให้ทุกคนประทับใจ คติสอนใจ อย่าปล่อยให้ความกลัวมาขัดขวางความฝันของเรา นิทานเรื่อง ต้นไม้ใจดีให้ร่มเงา มีต้นไม้ยืนต้นตระหง่านอยู่กลางทุ่ง เด็กๆชอบมานั่งเล่นใต้ร่มเงาของมัน สัตว์ต่างๆก็มาพักพิงคลายร้อน ต้นไม้ให้ร่มเงาแก่ทุกคนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน วันหนึ่ง เกิดพายุใหญ่พัดกระหน่ำ ต้นไม้พยายามต้านทานลมอย่างสุดกำลัง แม้กิ่งก้านจะหักโค่น แต่มันก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ หลังจากพายุสงบ เด็กๆ และสัตว์ต่างๆ กลับมาที่ต้นไม้ พวกเขาช่วยกันดูแลและปลูกต้นไม้ใหม่ รอบๆ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้รู้สึกซาบซึ้งใจในความรักและความห่วงใยของทุกคน คติสอนใจ การให้ความช่วยเหลือผู้อื่น คือการสร้างความสุขให้กับตัวเองและผู้อื่น นิทานเรื่องหนอนผีเสื้ออยากโบยบิน หนอนผีเสื้อตัวน้อยชื่อลิลลี่ ฝันอยากโบยบิน เธอเห็นผีเสื้อตัวอื่นๆ บินอย่างอิสระบนท้องฟ้า เธอจึงพยายามกระโดดและขยับตัว แต่ก็ไม่สามารถบินได้ เพื่อนๆหนอนผีเสื้อหัวเราะเยาะลิลลี่ แต่ลิลลี่ไม่ยอมแพ้ เธอตั้งใจฝึกฝนทุกวัน ในที่สุด ลิลลี่ก็เข้าดักแด้ และรอคอยการเปลี่ยนแปลง เมื่อถึงเวลาลิลลี่ออกจากดักแด้ กลายเป็นผีเสื้อที่สวยงาม เธอโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสง่างาม เพื่อนๆหนอนผีเสื้อต่างตกตะลึง และชื่นชมในความพยายามของลิลลี่ คติสอนใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นิทานเรื่อง มดแดงสามัคคีมีชัย ในป่าแห่งหนึ่ง มีฝูงมดแดงอาศัยอยู่ พวกเขาทำงานร่วมกันอย่างขยันขันแข็ง เพื่อหาอาหารและสร้างรัง วันหนึ่ง มีลมพายุพัดแรงทำให้รังของมดแดงพังเสียหาย มดแดงทุกตัวเสียใจ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาร่วมมือกันสร้างรังใหม่ให้แข็งแรงกว่าเดิม มดตัวใหญ่ช่วยขนดิน มดตัวเล็กช่วยขนใบไม้ พวกเขาทำงานกันอย่างสามัคคี ในที่สุด รังใหม่ก็เสร็จสมบูรณ์ มดแดงทุกตัวดีใจ และขอบคุณกันที่ช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ พวกเขารู้ว่าความสามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ คติสอนใจ ความสามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ นิทานเรื่อง เต่าน้อยใจดีช่วยเพื่อน เต่าน้อยชื่อต่าย เป็นเต่าที่ใจดีมาก เธอชอบช่วยเหลือเพื่อนๆเสมอ วันหนึ่ง ต่ายเห็นกระต่ายน้อยตกลงไปในบ่อ ต่ายรีบเข้าไปช่วยเหลือทันที ต่ายค่อยๆยื่นขาให้กระต่ายน้อยจับ กระต่ายน้อยจับขาของต่ายแน่น ต่ายค่อยๆลากกระต่ายน้อยขึ้นมาจากบ่ออย่างปลอดภัย กระต่ายน้อยขอบคุณต่ายที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ต่ายยิ้มและบอกว่า เทาดีใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ ต่ายและกระต่ายน้อยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไป คติสอนใจ การช่วยเหลือผู้อื่นคือสิ่งที่ควรทำ นิทานเรื่อง นกฮูกตาโตสอนเพื่อนอ่านหนังสือ นกฮูกตาโตชื่อฮุกกี้ เป็นนกฮูกที่ฉลาดมาก เขาชอบอ่านหนังสือและมีความรู้มากมาย วันหนึ่ง เพื่อนๆสัตว์ป่าอยากเรียนรู้การอ่านหนังสือ ฮุกกี้จึงอาสาเป็นครูสอน ฮุกกี้สอนเพื่อนๆให้อ่านตัวอักษร สอนให้สะกดคำ และสอนให้อ่านประโยค เพื่อนๆตั้งใจเรียนและสนุกกับการเรียนรู้ พวกเขาเริ่มอ่านหนังสือได้ทีละเล็กทีละน้อย ในที่สุดเพื่อนๆก็สามารถอ่านหนังสือได้ทุกคน พวกเขาขอบคุณฮุกกี้ที่สอนให้พวกเขามีความรู้ ฮุกกี้รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นครูสอนหนังสือให้เพื่อนๆ คติสอนใจ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และการแบ่งปันความรู้คือสิ่งที่ดี